สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อกันที่เก่ามื้อนี้พบพ้อกันในบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องหากจักสิตกบ่ตกหาก สองมื้อผ่านมานี่ฝนตกพี่น้อง ตกก็ตกแรงอยู่ พอได้น้ำได้ในใส่ข้าวในนาพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ช่วงก่อนนี่แดด แดดอีหลีจนว่า อันน่ะน้ำในนานี่แห้งเบิดพี่น้อง คันว่าเพิ่นบ่ตกนี่ได้ข้าวในนาเราปีนี้ย้านบ่ได้เกี่ยวพี่น้องบังเอิญว่ามื้อต่อมาฝนก็ตกมาเนาะ ส่วนมาฮอดมื้อนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง หากจักสิตกบ่ตก ก็ท่าเบิ่งอีกว่ามื้อนี้เราสิได้น้ำเติมอีกบ่หรือจั่งใด วันนี้ก็พาพี่น้องเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เลาะเบิ่งข้าวในนานี่แหละว่า นาที่เราดำมามาฮอดบัดนี้นะเพิ่นมีการเจริญเติบโตและแตแตกต่างเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยเจริญเติบโต หากส่วนนาคอมนี่ก็เริ่มมีการแตกต่างขึ้นมาแหน่จักหน่อยพี่น้อง แตกต่างแนวใดก็แนวนี้แหละพี่น้องนี่ เริ่มเห็นฮวงข้าว เอ้อ แม่นโตอิหยังนี่ โตเพลี้ย พี่น้องเห็นบ่พี่น้องโตเพลี้ย นี่ ข้าวในเรามีเพลี้ย เพลี้ยกินข้าวพี่น้อง ส่วนว่าข้าวในนานี่ก็เพิ่นก็กลมหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือสิอีกบ่โดนบ่นานเนาะ ฮวงข้าวน่ะก็คือสิออกขึ้น ก็คือสิออกมาอันน่ะ อิสัง สิออกมารับแสงแดดพี่น้องเอ้ย ฮวงข้าวนี่ก็ได้ ส่วน นาภาคกำนั้นก็ข้าวในนาเพิ่นก็ออกเบิดแล้วเดี๋ยวสิไปเบิ่งนาพ่อใหญ่ลำเนาะคอมสิพาพี่น้องเลาะไปทางนั้น ตอนนี้ก็เลาะเบิ่งทุ่งนาพ่อตาคอมก่อน ข้าวนาเราก็ปีนี้ก็อาจสิบ่ส่ำปีกายนี่พี่น้อง เพราะว่าต้นข้าวก็จักเป็นแนวใด ต้นข้าวปีนี้ต่างพี่น้องเอ้ยบ่คือแต่แต่ปีผ่านมาเนาะปีผ่านมาต้นข้าวสิสูง ข้าวก็ข้าวพันธุ์เก่าหั้นแหละพี่น้อง ปีนี้แปลกหลายนาไผก็ต้นข้าว บ่สูงนะบ่ก่ายคันนาขึ้น ต้นต้นข้าวก็จะเป็นสีออกอิหยัง ออกเหลืองเหลืองปนแหน่จักหน่อย ตอนนี้บรรยากาศกำลังอันน่ะ ครึ้มครึ้มพี่น้อง หากลมพัดเย็นสวยสวย ลมแรง ก็สิแม่นทางอันน่ะ ทางเจ้าของนาเพิ่นเนาะ เพิ่นมาตัดหญ้าให้งัวเพิ่น เพิ่นอ่ามาอนามัยคันนา ตอนนี้พ่อคอมก็มาฮอดนาพ่อใหญ่ลำแล้วพี่น้อง เข้านาเพิ่นออกก่อนพี่น้อง นาที่ว่าออกก่อนนี่ ฮวง ฮวงข้าวอยากบางนะพี่น้อง คันออกก่อนหมู่ เพราะว่า นกมันสิมา หุมกินนาที่ว่าออกก่อนเนาะ ออกก่อนหมู่แม่นนกหุม ต้นฮวงข้าวนี่เหี้ยนเบิดพี่น้อง นกกิน นกขีหั้นนะ นกขีนกน้อยหมู่ใหญ่ใหญ่น่ะพี่น้อง หากินข้าวกับนกกระจาบเนาะ นี่ก็สิแม่นเกิดผลเสียหายกับนาที่ว่าเกิดน่ะ ออกก่อนเนาะ คันออกพร้อมหมู่ก็ สิไคไปอีกแบบหนึ่ง เพราะว่ามันออกหลายทุ่งเด้ นกเพิ่นก็ย้ายกันไป อันนี้ออกก่อนหมู่ก็นกเพิ่นก็มาหุมมา กินนาทุ่งที่ว่าออกก่อน อันนี้ก็ผลเสียเนาะ หากส่วนว่าพ่อใหญ่ลำนี่ก็หว่านกล้าพร้อมกับพ่อตาคอมเนาะ แต่ว่าข้าวเพิ่นออกแล้ว ส่วนผู้ที่ว่าหว่านกล้าก่อนเขาพ่อตาคอมก่อนอีหลีก็ยังบ่ทันออกพี่น้อง แต่ซุมเราผู้หว่านช่วงหลังหลังผัดข้าวกลมเบิดแหละ ออกแล้ว พ่อใหญ่ลำก็ข้าวนาเพิ่นก็ออกหลายพี่น้อง ฮวงออก ออกหมายจะครึ่งทุ่งพู้นเดะพี่น้องเอ้ย ข้าวนาเพิ่น ช่วงที่ว่าออกวิดจากลำแล้วเนาะ ส่วนว่าหลักรายจ่ายนี่ก็ หลักว่าคอมเน่งเพียกเนาะ เอางัวลงไปกินหญ้าอยู่เดินลุ่ม ซื้อเพียกมาเน่งเอาพี่น้อง อืม เพียกเขียวเขียว คอมซื้อสองโค้ง พอดีฮอดเดินเนาะ พอได้บังตางัวไหลลง ส่วนนี้ก็ไร่นาตะกร้าพี่น้อง ดำ ดำ ดำสุดท้าย ดำสุดท้ายนี่บ่ปานใดพี่น้อง พยาธิหลาย ต้นข้าวก็บ่อยากขึ้น อยู่บ่อนน่ะฝนคือสิตกแล้วพี่น้อง เป็นญ้อยับยางลงอยู่ ตอนนี้ก็สิ ก็คือสิค่ำเติบแล้วพี่น้อง ทางลุงเคนเพิ่นก็เอางัวเข้าคอกแล้ว ทั้งงัวทั้งควายเนาะ เอามาขังคอกไว้เรียบร้อย ส่วนนี้ก็สิแม่นข้าวที่พ่อคอมขอมัดก้ามาแต่หัวน้ำสางเนาะนี่ ข้าวที่ว่าเพิ่นว่าราคาแพงกว่าหมู่เพิ่นว่าข้าวหอม คันสิว่าล่ะข้าวกขหกพี่น้องกขหกอ่ะกขหกมาหยังกลางๆกับพันธุ์เตี้ยอีกพี่น้อง เห็นเพิ่นว่ากอนี่ป๊าดสกอหัวสิไข่ เพิ่นว่าจะดำที่เด้อเพิ่นว่าพ่อคอมมาดำที่เนาะกอเพิ่นก็ แตก ใหญ่ คือเพิ่นว่าอยู่ พ่อคอมมันดำไว้ในข้างหนองเนี่ยพอได้บำบัดน้ำในหนองให้มันใส ส่วนน้ำในหนองก็ยังบ่ทันใสปานใดพี่น้องนี่ ประมาณนี้เนาะใสขุ่นๆ คอมมันดำกาหามัดพี่น้องนี่สุดเล็งอันนี้ ดำ ดำเบิดกาหามัด ช่วงปลายๆเพิ่นอยากเหลืองๆจะเป็นเป็นอะไรบ่อนนะ ส่วนมะนาวต้นนี้ก็ป้อพี่น้องหมากของเพิ่น <laughs> มีจักหน่วยต้นน้อยๆหนึ่งพี่น้องต้นมะนาวนี่ก็ได้ มะนาวเขาปลูกปีกายนี่ จนว่าหมากหมากโคนจนจีกพี่น้องมันหลายหมากโพด ต้นน้อยๆหนึ่ง ต้นนั้นก็เป็นจนเอาไม้ค้ำไว้พี่น้องต้นนั้น ส่วนดิน ของพ่อคอมนี่อยากปลูกปลูกยากพี่น้อง ปลูกยากเนาะพืชแบบอิหยัง ประเภทที่ว่าอันนั้น ประเภทที่ว่าหยัง คันประเภททนแล้งนี่ ปลูกได้พี่น้องรุ่นทนอะไรยังปลูกได้ เพราะว่าดินจะเป็นดินอะไร ยามฝนนี่ก็บวมพี่น้องบวมก็บวมโพด ยามแล้งก็แล้งโพด แห้งก็แห้งอะไรรอ หดน้ำก็ยังแห้ง ความแห้งของเพิ่น ส่วนน้ำหมักนาวนี่ก็ ต้นมีต้นละหน่วยสองหน่วยพี่น้อง มีต้นเดียวหั่นแหละดกกว่าหมู่ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นที่พ่อคอมปลูกทดลองเนาะ มาปลูกก่อนหมู่พี่น้อง หลังจากปลูก สั่งมาสองต้นเนาะปั่นกับพญาลำคนละต้น มันยังมักนาวมันยังแป้นพันธุ์พิจิตรจักแม่นบ่แม่นพี่น้องเอ้ยยังเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหรือแป้นแหละแป้นนี่แหละคือว่า เอามาลองเบิ่งพอลองก็ปลูกมาก็เห็นต้นมันงามก็ ก็คือสิว่าดิน ดินดินบ่อนนี้เนี่ยสิ มัก พืชประเภทนี้เนาะประเภทมักนาวนี่สิปลูกได้พี่น้องเอ้ย กันแบบ ประเภทอื่นนี่โอ้ยปลูกบ่ได้ มันอยากบวมน้ำตายดินดินบวม ยามแห้งก็แห้งโพด โคตรนี่จนบ่ไหวพี่น้องเอ้ยแห้งก็แห้งก็เด้า อันนี้ก็เป็นเป็ดเท่าคอมเพิ่น เป็ดสามโตเนาะให้ไก่พัก เป็ดเพิ่นมีตัวตุ้ยๆเด้อพี่น้องสามโตนี่ก็ได้ ปิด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 ไว้ไว้นี่ ไว้ไว้ นอน จังใดกับคลิปวิดีโอฮอดนี้ก็จะได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้องตอนนี้ฝนก็ยิบยับยิบยับมาแล้ว สำหรับคลิปนี้สบายดี